เขาตะกร้างามเลิศ แหล่งกำเนิดทุ่งทานตะวัน มหัศจรรย์ฝูงค้างคาว สูงติดดาวเขาจีแล งามแท้ถ้ำพระธาตุ ใสสะอาดน้ำอ่างห้วยส้ม แวะชมสวนนกห้วยจันทร์ แหล่งสวรรค์อ่างซับเหล็ก แหล่งประวัติศาสตร์ชิ้นเอกสมัยสมเด็จพระนารายณ์
เทศบาลตำบลโคกตูม เป็นเทศบาลขนาดกลาง ตั้งอยู่ในเขตการปกครอง ตำบลนิคมสร้างตนเอง และตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะจากสุขาภิบาลโคกตูม เป็นเทศบาลตำบลโคกตูม ตามพระราชบัญญัติเปลี่ยนแปลงฐานะ จากสุขาภิบาลเป็นเทศบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เทศบาลตำบลโคกตูม ตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศไทย ทางทิศตะวันออกของจังหวัดลพบุรี ห่างจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองร้อยสิบเก้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร แบ่งพื้นที่การปกครองเป็นสองตำบล ได้แก่ ตำบลนิคมสร้างตนเอง สิบเอ็ด หมู่บ้าน และตำบลโคกตูม สิบหก หมู่บ้าน รวม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักได้แก่ ทำไร่ ปศุสัตว์ และกสิกรรม ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญคือ ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ทานตะวัน อ้อย และมันสำปะหลัง เทศบาลตำบลโคกตูมยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว ได้แก่ ภูซับเหล็ก ที่สามารถเห็นทัศนียภาพได้แบบพาโนรามา ชมความงดงามของดอกทานตะวันบาน ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำ เที่ยวไร่วิชาญ ไร่ฟ้าใส ไร่ลุงไสว นอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ อาทิเช่น วัดเขาตะกร้าทอง วัดเขาจีแล วัดถ้ำคูหาสวรรค์ รวมถึงคาเฟ่หลายแห่งในเขตพื้นที่ ที่น่ามาลองริมชิมรสชาติกาแฟที่หอมกรุ่นในบรรยากาศสุดชิลอีกด้วย
และยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คือ อ่างเก็บน้ำห้วยซับเหล็ก และอ่างเก็บน้ำห้วยส้ม นับเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญ อ่างเก็บน้ำห้วยซับเหล็ก เป็นอ่างเก็บน้ำธรรมชาติที่มีมาแต่โบราณ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงโปรดให้ช่างชาวฝรั่งเศส และชาวอิตาเลียน เป็นผู้วางท่อส่งน้ำจากอ่างซับเหล็ก มาใช้ในเขตพระราชฐาน มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี ได้ให้สร้างเขื่อนดินกั้นน้ำเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้เพื่อการเกษตร
และในทุกๆปีเทศบาลตำบลโคกตูมได้รับมอบหมายให้ดูแลตกแต่งและจัดงานบ้านวิชาเยน หรือบ้านหลวงรับราชทูตในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานประจำปีของจังหวัดลพบุรี
เทศบาลตำบลโคกตูม นำโดยนายอุดมอิ่มอรชร นายกเทศมนตรีตำบลโคกตูม มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพื้นที่ในเขตเทศบาลตำบลโคกตูม และดำเนินโครงการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ ที่จะส่งผลในด้านการดำรงชีพ ให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชน ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เมืองแห่งคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งผลิตอาหารทางการเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เสริมสร้างธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ มุ่งเน้นบริการประชาชน